ตอนนี้เราก็อุ้ยหมดอืม และ สบายดีเด้อพี่น้อง เข้ามาเบิ่งหัวพักพี่น้อง มันก่อยเว้ยเลยอุ้ยดึงก็ขึ้นมาเลยหอดยามก้นเลยพี่น้องเอ้ย นี่เด้เป็นหัวเลย มีแต่หัวใหญ่ๆโอ้ยหมดหมด แต่หัวใหญ่ๆตึงๆนี่นะพี่น้อง ได้เวลาแล้วหอดยามก้นเลยพี่น้อง เราก็สิมาก้นไว้หัวใหญ่หนึ่ง ก้นตากไว้พี่น้อง แต่คุยหมดเฉพาะมันไม่หมด นี่เด้ เราก็สิมาก้นไว้ ก้นไว้ปลูกอีกปีหน้าพี่น้อง แต่หัวเย่อเย่อ หัวพรัก นี่อ้ายนะพี่น้อง หัวบักใหญ่เลยนะ นี่นี่ อุ้ย ขาดแล้ว นี่ หัวบักใหญ่หนึ่งนี่ อืม แต่หัวใหญ่ เราสิกลนตากแดดไว้พี่น้อง สิมากลนหอมแดงกันเลย แต่หัว ใหญ่ๆเลยพี่น้อง เราก็สิตากไว้นี่แหละ กดตาก โอ้ยดิน ดินจะไปแข็งแทน เอาไปตำเจียวพี่น้อง เจียวหัวพัก คนไว้ คนไว้ปลูกอีกปีหน้าเด้อพี่น้อง ก็สิกดเอาไปตากวันนี้เลยอื้ออื้ออื้อโอ๊ย หมดนี่มันมาแต่ไสวะ เอาเอาเอาอย่าเคาะ
กินบ่ผักเทียมนะ
อืมหัวใหญ่
เวลา
เป็นหัวเออ
ตัวเองที่เลือกกินเขากินอิหยัง
เอากินยัง
ผักเทียมกินบ่ ผักเทียมกินเยอะ
กินอะไรสิเป็นยัง จุดก่อยเพิ่นเลยจะบ่มีใบแหละนี่นะ
ปูล็อบสเตอร์กินเยอะ
นี่หยังบ่เตอ
ปูล็อบสเตอร์
เด้บ่ค่อยกินดอก อย่าปีนหัวได้ตกหัวได้
ปูล็อบสเตอร์คนใหญ่ ใหญ่สามคน
แต่หัวเบ่งเบ่งอ่า เบ่งคักเบ่งแน่
ลาลา มันตัวเองใส่มือตัวเองตัวเองเอาตับคนหมูเนี่ย
อ้าวถ้าละมีเวถ้าละเหาะเวลา ไปเล่นอยู่เราไปเล่นจกหลดจกขาไป
บอก
โอ้ยหมด จะไหนโกนหัวภาคแหลม ตากไปนี้ ตากไว้คานานเลย โอ้ยจะมือเทเดะนี่ก็ได้
เออ เออ
ตากไว้คานานไปเลยเขาก็ มาเก็บเอา เอา อืมอืม
จะละเอียด ทุย
หายไปหลินโหลดอยู่ไป
ทุย
บ่สบาย ไอแตกซ้ำอีหยังบ่ นั่นแหละบอกบ่ให้กินหวาน
อะไร เคยยุแมวแม่จามล่ะ มันปืนนี่แม่จามล่ะ
จังแหละ ไม่เคยเห็นแมวจาม
เคยแล้วหมูหมูโทรศัพท์
นมในตู้น่ะไปกินโลดฮัม ปวดขาดิ เอาตังมาให้หน่อยนะ ว้าว อันนี้จะเป็นพันหัวยาว งาม ตำเห็ดเจียวเนาะพี่น้อง เห็ดเจียวบอง เอาบกลไว้ไปแล้วมันสิบ่เห็นได้นี่นะ เพราะว่าใบมันก่อย เห็นก็ยังบ่อยากเห็นเลย เอาดิ เพราะว่าใบมันก่อยแห้งอะดิพี่น้อง ใบมันจนอันนี้ ตากไว้นี่ โอ้ยปวดขาดิ โอ้ย ใส่เอาตังมาจากไปทางใดแหละพี่น้อง ใส่เอาตังมาหนังปวดขาแห้ง จะปวดหัวใหญ่แท้นี่พี่น้อง นี่ หัวผักอะไรใหญ่จังเลยป้า น่ะหัวบักใหญ่หนึ่งนี่ กัดปวด โอ้ยปวดขาดิครับ เอาต่างมาให้นั่งหน่อยกว่า ไว้
ใช่หมูอีกให้หมูให้หมูมันรู้ซับสองเสือได้ใส่ใส่เขา ใส่เขาเสือ
นี่กันนี่ขอแหลกอีก มา ถิบลงมาเลย อ่าขอบใจ โอ้ย ปวดขา นางสบายโกะเลยบัด โอ้ยหมด หมดไล่กัน โอ้ย
ลาหมูไปหันยังบ่มีหมูกัดหมู
หมดแดง
มาอีมาอียังบ่มีหมูกัด
หมดนี่แหละสิมากินหัวผักเบิดทำเลย
ยังเคยกินหัวผักบ่
หมดเจาะ
ไม่เคยกินบ่
อืม แรกมาเก็บ ไปหมัด ทิ้งไว้ ไต่ขึ้นมาอีกแล้ว หมดไล่ก็ได้
เอา
โอเคแล้วจ้ะพี่น้องมาในก็ต้องมาขอจบคลิปไว้สักก่อน
หมดแล้ว
พบกันใหม่คลิปหน้าเออ หมดหมดหมด